วันนี้เวลา 9:04 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมสยามเคมปินสกี้เขตปทุมวันกรุงเทพมหานครทรงเปิดการประชุมวิชาการนานาชาติเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาปวงชนเพื่อการศึกษาซึ่งกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศ.ร่วมกับมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีองค์การยูเนสโกองค์การยูนิเซฟองค์การช่วยเหลือเด็กกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงมหาดไทยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และภาคีเครือข่ายจัดขึ้นระหว่างวันที่ 10 ถึง 11 กรกฎาคม 2563 เพื่อร่วมหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาในเวทีระดับสากลและเพื่อเร่งแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำหลังวิกฤตโรคโควิด -19 ซึ่งคาดการณ์จะมีเด็กหลายล้านคนเสี่ยงที่จะหลุดออกจากระบบการศึกษา โดยมีรูปแบบการจัดการประชุมผ่านช่องทางออนไลน์เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 มีนักปฏิรูปนักเศรษฐศาสตร์ผู้นำด้านการศึกษากว่า 60 คนจาก 14 ประเทศร่วมแลกเปลี่ยนประสบการณ์และระดมสมองหาทางออกการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โอกาสนี้ทรงปาฐกถาพิเศษเรื่อง 4 ทศวรรษการทรงงานด้านการศึกษาและการพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กและเยาวชนด้อยโอกาสซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวกับแนวคิดเรื่องความเสมอภาคทางการศึกษาในประเทศไทยและการทรงงานด้านการศึกษาและการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กและเยาวชนไทย โดยทรงดำเนินตามรอยพระยุคลบาทพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อให้ประชาชนทุกคนมีความรู้ความสามารถในการประกอบกิจการงานอาชีพสามารถพึ่งพาตนเองและเลี้ยงดูครอบครัวต่อไปได้ จากนั้นทรงฟังการอภิปรายพิเศษในหัวข้อความหมายของความเสมอภาคทางการศึกษาภายใต้การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 จากนาย อมาตยะเซนนักเศรษฐศาสตร์รางวัลโนเบลที่เชี่ยวชาญด้านการแก้ปัญหาความยากจนและความเหลื่อมล้ำ นางสาวอลิส อัลไบรท์ผู้จัดการกองทุนการศึกษาโลกนางสาวอันเดรียส ชไลเคอร์ผู้ริเริ่มและอยู่เบื้องหลังการประเมินทักษะนักเรียนนานาชาติและนายประสานไตรรัตน์วรกุลประธานกรรมการบริหารกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ทั้งนี้ข้อสรุปที่ได้จากการประชุมจะนำไปเสนอที่ประชุมรัฐมนตรีศึกษาธิการของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในปี 2564 เพื่อนำแผนไปสู่การปฏิบัติอย่างจริงจังให้บรรลุเป้าหมายการพัฒนาทางการศึกษาที่ยั่งยืนในอีก 10 ปีข้างหน้า
Progress education. Security, which we are learning intelligence.